เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวานำพระเถระคณะสงฆ์วัดยานนาวาประกอบพิธีมหาปวารณาพร้อมแสดงพระธรรมเทศนาแก่พุทธศาสนิกชนเนื่องในวันออกพรรษาที่วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครคณะสงฆ์วัดยานนาวาประกอบพิธีมหาปวารณาวันออกพรรษาโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวานำพระเถระคณะสงฆ์วัดยานนาวาประกอบพิธีณพระอุโบสถวัดยานนาวาเนื่องจากวันออกพรรษาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเป็นวันสุดท้ายของการอยู่จำพรรษาครบไตรมาสตามพระธรรมวินัยบัญญัติและเป็นวันที่พระสงฆ์จะประกอบพิธีทำสังฆกรรมคือการปวารณาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของพระภิกษุกระทำสังฆกรรมที่เป็นการให้โอกาสพระภิกษุซึ่งอยู่จำพรรษาร่วมกัน3เดือนสามารถกล่าวตักเตือนชี้แนะแก่กันโดยเสมอภาคด้วยความปรารถนาดีต่อกันและในวันเดียวกันพุทธศาสนิกชนถือความเป็นมงคลประกอบพิธีทำบุญเข้าวัดสวดมนต์ฟังเทศน์โดยที่วัดยานนาวามีพุทธศาสนิกชนร่วมบุญกุศลที่ชั้น2อาคารมหาเจษฎาบดินทร์วัดยานนาวาอย่างพร้อมเพรียงกันนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาเมตตาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาแก่พระสงฆ์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนโดยให้น้อมนำหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตให้เกิดความสุขทั้งต่อตนเองสังคมและประเทศชาติ
วันนี้มันเป็นวันมหาปรณาเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ตรงกับวันสุดท้าย แห่งเทศกาลการอยู่จำพรรษา3 เดือน คือวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอนุญาตให้พระภิกษุทำการปรณา คือยอมให้ พระสงฆ์ได้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันหมายถึง ยอมมอบตนให้สงฆ์ได้ว่ากล่าวตักเตือนในข้อบกพร่องที่ ภิกษุทั้งหลายได้เห็นได้ยิน หรือและมีข้อสงสัยด้วยจิตเมตตา เพื่อจะได้สำรวมระวังปรับปรุงแก้ไขตนเองต่อไป ทั้งนี้เพื่อความเจริญของพระธรรมวินัยและความผาสุกในการอยู่ร่วมกัน วันที่พระสงฆ์ทำมหาปุรณากรรมนี้เรียกตามที่เข้าใจกันทั่วไปว่าวันออกพรรษา หรือเป็นวันที่ สิ้นสุดฤดูฝน